สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของก้อง โกศัย นะวันนี้ <laughs> มาดูสภาพของแปลงผักที่ เราหว่านผักไว้นะครับแล้วก็ น่าจะโดนวัวตัวเล็กนะฮะมา ย่ำผักเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังมีผักเหลืออยู่นะฮะ เพราะว่าเพิ่งแตก เรียกว่าเพิ่ง งอกออกมานะฮะนี่ เป็นสภาพของ แปลงผักนะครับโดน น่าจะเป็นวัวตัวไม่ใหญ่นะฮะ นำเท้าเหยียบแปลงผักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็จะรดน้ำนะจะรดน้ำดูว่า ผักมันจะงอกขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นะวันนี้เจอกันนะฮะ ในสภาพ ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันนี่ดูบรรยากาศ เมฆฝนนะฮะ กำลังจะมานะนี่ เป็นบรรยากาศ สดๆเลยนะฮะที่นำมาฝากกันใน อี พี นี้ นะครับพอดีมาทุ่งนามาดู แปลงผักนะฮะตอนแรกว่าจะเร่งปุ๋ยสักหน่อย เร่งปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับแต่รู้สึกว่า วัวน้อยจะ มา เอ่อเรียกว่าย่ำผัก เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ยังไงเราก็จะ รดน้ำ แล้วก็จะเร่งเร่งฮอร์โมนสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะผักให้ผักที่เหลืออยู่เจริญเติบโตขึ้นมานะครับก็มา ลองดูนะฮะว่า จะได้กินไหมนะครับสำหรับผักแปลงนี้นะฮะที่ เพิ่งหว่านกันไป ไม่นานนะฮะเพิ่งหว่านกันไป น่าจะเป็นประมาณสัก สองสาม วัน นะครับ นี่ก็สภาพเป็นอย่างนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่เราก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เรียกว่า ล้อมรั้วนะฮะไม่ได้ล้อมรั้ว นี่เป็นสภาพ ที่นำมา ฝาก คุณผู้ชมกันนะครับแต่ ตะไคร้ก็เริ่มติดแล้วนะฮะเนี่ย ตะไคร้เราก็เริ่มติดแล้วนี่ ใบออกมาแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะเป็นกอขึ้นมานะฮะนี่ตะไคร้ปลูกไว้ข้างๆนี่ตะไคร้ปลูกไว้ข้างๆ ก็มาติดตามกันนะครับก็มาติดตามกันว่า เราจะได้กินผักแปลงนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็จะได้ผลิต คลิปดีๆนะฮะที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ การ์ดอย่าตกนะครับ โควิดกลับมากันอีกแล้ว การ์ดอย่าตกนะ แล้วก็ ไปไหนมาไหนสวมแมสป้องกัน โควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ว่าสายพันธุ์อังกฤษนี่ก็ เอ่อ เรียกว่าติดไวขึ้นนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใย คุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชมทุกๆท่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้คงจะต้อง เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อนนะฮะ แล้วก็รักษาสุขภาพ ร่างกายกันด้วยนะครับ เป็นห่วงเป็นใย ทุกทุกท่านนะฮะจากใจ ก้องโกศัยนะครับ สวัสดีครับ